ใหญ่สุดในวงการเป็นหลานคนน่ายำเกรง รู้จักเป๋า วฤธ เดินสายวงการไม่สนมรดกรถสิบล้อเจ้าเดียวในไทย เป๋า วฤธ หงสนันท์ นักแสดงชายชาวไทย เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเดินแบบ ถ่ายแบบแฟชั่นนิตยสาร ถ่ายโฆษณา และได้แสดงมิวสิกวิดีโอเพลง ขอให้เธอผิดหวัง ของศิลปินแชมป์ ศุภวัฒน์ พีรานนท์ ต่อมาเขาได้มีผลงานการแสดงครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับละครเรื่อง เพื่อนรักเพื่อนริษยา ในบทเป๋า พระรองของเรื่อง ซึ่งถือเป็นการแจ้งเกิดในฐานะนักแสดง และกลายเป็นที่รู้จักจากบทบาทที่ได้รับ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป๋าได้แสดงละครเรื่อง บ่วงรักซาตาน ปีต่อมาก็มีผลงานการแสดงเรื่อง รักฉุดใจนายฉุกเฉิน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป๋าก็ได้มีผลงานการแสดงละครเรื่อง คือเธอ เป๋า วฤธ หงสนันท์ เป็นถึงลูกชายของคุณวิสาขาหงสนันท์ กับคุณศักดิ์ชัยลีสวรรค์ ประธานกรรมการบริษัท สุปรีมทรัคจำกัด ผู้แทนจำหน่ายรถบรรทุกยี่ห้อ เอฟ เอ ดับเบิลยู ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ เป๋าเป็นน้องชายของคุณปาล์มธนดหงสนันท์ นอกจากนั้นเป๋ายังเป็นพนัดดาของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตรอีกด้วย ไฮโซเป๋าหนุ่มหล่อตี๋ขี้เล่น หุ่นแซ่บเวอร์คนนี้ เป็นทายาทคนสุดท้องของตระกูลหงสนันท์ เจ้าของบริษัทสุปรีมทรัคจำกัด ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายรถบรรทุก เอฟ เอ ดับเบิลยู ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ หนุ่มเป๋าจบการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านการออกแบบตกแต่งภายในจากประเทศอังกฤษ และกลับมาบริหารธุรกิจครอบครัวในตำแหน่ง General Manager ไฮโซหนุ่มวัย สามสิบ ปี ยังหลงใหลกีฬาฟุตบอลอย่างมาก แถมยังเคยฝากฝีมือการแสดงละครและ เอ็ม วี มาแล้วด้วย ส่วนความรักแอบสังเกตว่าห่างกับสาวพลอยชวพรมาพักใหญ่ กลิ่นความโสดลอยมาแต่ไกลแบบนี้ สาวๆรีบต่อคิวเลยจ้า